ดับเบิลยู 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 คลิปกะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนนะครับวันนี้กระฉ่อนพาเที่ยวนะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดบางกุ้งนะครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือศาลนะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นศาลอะไรนั้นผมยืนอยู่กับคุณพี่สมศักดิ์นะครับจะอธิบายให้พวกเราฟังนะครับสวัสดีครับพี่สมศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้คือศาลวีรชน ห้าสิบห้า ตระกูลแซ่
ห้าสิบห้าตระกูลแซ่
ครับ
โอ้
ทีนี้อยากจะทราบไหมครับว่าทำไมถึงชื่อว่าศาลวีรชน ห้าสิบห้า ตระกูลแซ่
อยากจะทราบครับ
นะครับที่นี่เมื่อสงครามขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
นะครับที่เรารู้จักว่า ค่ายบางกุ้ง
อืม
ที่ว่าเมื่อท่านมาเผด็จศึก สองพันสามร้อยสิบหนึ่ง
อืม
นะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีน
ส่วนมากชาวจีน
ครับจะเป็นทหารชาวจีน
ครับ อือฮึ
นะครับโดยการนำของออกหลวงยาเสนาสมุทรหรือว่าไต้กงเจียม
อืม อืม
ที่นำลูกเรือสำเภา
ครับ
นะครับตั้งแต่จังหวัดตราดมาจนถึงจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
มาอยู่ดูแลรักษาค่ายบางกุ้งแห่งนี้แหละ
อือหือ
นะ แล้วก็ค่ายบางกุ้งนี้ เรามาโดนพม่าล้อมไว้สี่สิบเก้าวัน
พม่าล้อมไว้สี่สิบเก้าวัน
สี่สิบเก้าวันเสบียงอาหารเกือบจะหมดแล้ว
ครับ อือหือ
ค่ายจวนจะแตก
ครับ
แต่ก็ได้องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อือหือ
พระองค์ท่านกีธาทัพมาด้วยพระองค์เอง
โอ้โห
มาต่อสู้กับพม่าที่นี่
ที่นี่เลยนะ
ที่นี่เลยนะครับเพราะว่าเนื้อที่ในอดีตของ ค่ายบางกุ้งเนี่ยมันมีประมาณเจ็ด หกถึงเจ็ดร้อยไร่
ครับ
นะครับมันกว้างแต่ว่าวัดบางกุ้งเนี่ยพอดีว่าอยู่จุดศูนย์กลางของค่ายบางกุ้ง
อ
เพราะว่าด้านหน้านี่จะเป็นแม่น้ำแม่กลอง
ืม อือฮึ
เราขึ้นจากนี้ไปทางด้านทิศเหนือ
อืม
ประมาณห้าร้อยเมตร
ครับ
เขาเรียกว่าหอบ้านค่าย
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ นะครับ
อือฮึ
ที่เดิมแล้วก็ ใต้ประมาณห้าร้อยเมตรเช่นเดียวกัน
ครับ อื
นะครับเรียกว่าคลองแควอ้อม
ม อือฮึ
ก็จะเข้ามาบรรจบรวมกันทั้งหมด
ครับ
เปรียบเสมือนว่าปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่ในเกาะ
อืม
นะครับ และเดี๋ยวยังมีตรงนี้คือสระน้ำโบราณสี่ร้อยกว่าปี
โอ้โห
ที่น้ำยังไม่เคยแห้ง ทีนี้ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้จัด ทำความสะอาดเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องสวนหย่อม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันดีแล้วธรรมชาติดี
นะครับ เออ เออเพราะว่าปีหนึ่งก็เออเดือนหนึ่งก็จะต้องทำครั้งหนึ่ง
อื ม
นะครับเพราะว่าเจ้าที่มันน้อยนะครับเจ้าที่มันน้อย
<laughs> โอ้ ทีนี้ เราเอ่อ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคยกรีธาทัพมาที่นี่
สองครั้ง
สองครั้งเลย
ครับผม
โอ้โห
ครั้งแรก สองพันสามร้อยสิบหนึ่ง นั้นมาเพื่อ ตีกับพม่า
ครับ
นะครับหลังจากที่เราได้กอบกู้กรุงศรีอยุธยาสำเร็จแล้วในครั้งที่สองใน สองพันสามร้อยสิบ
ครับ
ยี่สิบแปด ธันวาในปีเดียวกันนั่นเองพระองค์ท่านได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์
อืม อื
นะตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี
ม ครับ
นี่แหละครับเป็นศึกสงครามครั้งแรกของพระองค์ท่านที่ค่ายบางกุ้ง
อือฮึ
สองพันสามร้อยสิบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด พระองค์ท่านยังได้นำทหารเสด็จมาพักทัพเสวยพระทหารที่ค่ายบางกุ้งแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
เพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อเป็นการบัญชาการรบที่ค่ายบางแก้วเมืองจังหวัดราชบุรีที่เขตโพธารามที่เราเรียกว่าโคกกระต่ายนั่นแหละครับ
อืม โอ้โห
อ่านี่แหละครับความเป็นมาของค่ายบางกุ้งที่ว่าทำไมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จมาที่นี่ถึงสองครั้ง
อือหื
นะครับด้วยสาเหตุนี้
อ คุณพี่สมศักดิ์ครับ ผมได้ข่าวว่ามีชาวต่างชาติเดินทางมาที่นี่บ่อยมาก
ที่นี่จะมีเป็นประจำทุกวัน
ทุกวันเลยฮะ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือนะครับสิ่งดีๆที่ทางทีมงานกระฉ่อน ดอทคอม มอบให้กับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะครับที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อน ดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อน ดอทคอม นะครับถ้าไปทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน ดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม เดี๋ยวผมจะพาพี่สมศักดิ์ไปทัวร์รอบวัดอีกสักที่หนึ่งนะครับแต่เป็นที่ไหนเดี๋ยวติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสุดยอดอีกแล้วครับ รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม